สวัสดีครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พาเด็กอ้วนมาอาบน้ำนะครับผม ที่แม่หญิงเคยอาบนะครับผม วันนี้พาเด็กอ้วนมาคลายร้อนนะครับผม นะครับ ก็จะอัดเป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม แม่ๆ FC เนาะ <laughs> ดงไว้ดะ <laughs> โอ้ ดูนะครับผม แม่ๆ FC ทุกคนนะครับ ดูเด็กอ้วนนะครับ ดู ดูครับผม นี่นะครับ โอ้ <laughs> ดูแม่สมหญิงเรานะครับผม อาบน้ำให้ควาญนะครับ พลายไมเคิลนะครับผม <laughs> ดู ดู ดูนะครับผม โอ้ย ช็อตเด็ดเลยนะครับผม ช็อตเด็ดเลยนี่ โอ้ย อ้วน <laughs> อ้วน อ้วนสมใจเลย อ้วนไม่อยากขึ้นแล้ว อ้วนไม่อยากขึ้นแล้ว อ้วนไม่อยากขึ้นนะครับผม แม่ๆ FC <laughs> โอ้โห โอ้โห ดู อ้วนชอบ แม่หญิงก็ชอบ นู่น เต็มควาญเลยนะครับผม ทำยังไงนะครับผม จะมีแฟบสบู่ <laughs> ให้พ่อพลายของเรานะครับ ไปซักนะครับผม ดูนะครับผม บิ๊กเลย นอนแล้วนะครับผม เด็กอ้วนนอน ดูนะครับ ดู นานๆ ได้เล่นครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห โอ้ คล่องเลย <coughs> อ้าว กวมเยย กวมเยย <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้ เต็มๆ เลย <coughs> อ้าว นี่นะครับผม อย่าแซงเด้อ ไอ้จีเลยได ปั๊บ ใช่ดอกเด้อ <laughs> เอา ไปไหนอ้วน ไปไหนอ้วน จะไปไหนครับ แต่งยีตื้นวันดื้น ตรงนั้นแหละ ก็ยิงว่าเมื่อกี้ ดอยบนใช่ไหม <laughs> ดูนะครับผม แม่ๆ FC ดูเด็กอ้วนทำ ดู ดอยแพะยี่ <laughs> จะคุ้มกับค่าคะแนนที่เหนื่อยไหมครับเนี่ย <laughs> แม่ๆ FC ท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วนะครับผม พ่อควาญของเราจะคุ้มหรือเปล่า ดูขี้โคลนนะครับผม สปาโคลนเต็มตัวเลยนะครับผม ทั้งช้างและควาญนะครับผม ดู ดู เด็กอ้วนไม่อยากจะขึ้นนะครับผม เด็กอ้วนไม่อยากจะขึ้นแล้ว สบาย ดู ดูเด็กอ้วน ความชัยดอกเด้อ ไอ้สแตล <laughs> ช็อตเด็ดเลยนะครับผม ดูเด็กอ้วนนะครับผม ดู ดู ดูครับ ไอ้แซงจี้เรื่อยๆ ได้ไหมไอ้ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะครับ ให้กับช่องปานฝันแฟมิลี่นะครับผม แล้วก็ปานฝันสาวน้อยมีปานนะครับ เป็นเพจของน้องนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่องเล็กๆ ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ